ที่ผู้เรียนอาชีวศึกษาผู้ทรงคุณค่าทางสังคม กินใจ กินใจตอนแรกก็เอ๊ะเราทำไมนายกท่านมาเล่นจำได้ไหมครับท่านนายกแกเล่นขับยกอะไรนะมอเตอร์ไซค์เองตอนวันหนึ่งที่ไปจัดวิกฤตที่ทำเนียบ แต่นายกแกมีเขาเรียกว่าถ้าเป็นนัก PR เนี่ยท่านเป็น PR ตัวยอดเลยนะ สังเกตไหมครับตอนนี้ก่อนประชุมรัฐบาลประชุมคณะรัฐมนตรีท่านจะมีกระทรวงต่างๆมา แล้วท่านมีวันนั้นเตะมวยด้วยใช่ไหมท่านเตะนั้นผมว่าท่านต้องเตรียมแผนไว้แล้วก็กล่าวว่า เป็นภาพข่าวอย่างดีเลยนะตรงนี้คำนี้ท่านเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นจริงจังว่ารัฐบาลสังเกตว่ารัฐมนตรีท่านก็ส่ง รัฐมนตรีเสมาหนึ่งเลยลงมาเข้ามาดูแลตั้งแต่ท่านที่แล้ว จนกระทั่งปัจจุบันท่านก็เอารัฐมนตรีช่วย ที่เป็นทหารเข้ามาดูแลและวันนี้ คือท่านพยายามท่านรู้แล้วสภาพปัญหาเมืองคือวันนี้คือการพัฒนาประเทศความมั่นคงประเทศอยู่ที่การศึกษา การศึกษาที่ว่านี้คือการศึกษาที่จะไปตอบโจทย์การทำงาน นะครับหรือธุรกิจอุตสาหกรรมถ้าไม่มีกำลัง ฝั่ง ฝ่ายผลิตก็ลำบากใช่ไหมครับถ้าไม่มีช่างไม่มีกำลังในระดับตรงนี้อุตสาหกรรมก็ไปไม่ลำบากครับ ถ้าคนไทยไม่ทำงานแล้วทำไงพม่าเขมรเข้ามาเนี่ย เชื่อว่า นะครับ ก็ทำได้ระดับหนึ่งและวันนี้กำลังจะรองรับประชาคมอาเซียนอะไรจะเกิดขึ้นนะครับคำนี้ก็เกิดเป็นคำที่ชาวอาชีวะใช้กันมาดูรูปแบบการเรียนของมาดูวิดีโอนี้นิดหนึ่งนะครับแนะนำวิทยาลัยที่ผมได้ทำไว้ว่า คลิกยังไงแล้วท่าน ต้องซ้ำเนาะดูครับ ขออนุญาตดูวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ ของพุทธมณฑล
จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พบว่า ภายในระยะเวลา 5 ปีข้างหน้า ประเทศไทยอาจต้องเผชิญสถานการณ์ขาดแคลนแรงงานสายอาชีพสูงถึง 500,000 คน ซึ่งเป็นแรงงานระดับกลางที่มีทักษะและความชำนาญในการทำงาน ในสายงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมสายอาหาร อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และกลุ่มภาคอุตสาหกรรมใหม่ตามนโยบายของรัฐบาล วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล จึงมีนโยบายมุ่งเน้นที่จะผลิตคนคุณภาพผ่านระบบการจัดการทวิภาคี 100% ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์จริงในสถานประกอบการ ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบายของผู้อำนวยการพรอนันต์ ภักดีบุตร
ในการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีหลังจากที่เราได้ดำเนินการนะครับ เราก็กำหนดเป็นเอกลักษณ์สถานศึกษาว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันสร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ หมายความว่า เราจะต้องพัฒนาคนนะครับ จะเป็นผู้ด้อยโอกาส หรือคนที่มีโอกาสต่างๆ ให้เขาได้รับความรู้ ให้มีทักษะมีฝีมือนะครับ แล้วก็มีจิตวิญญาณนะครับ รักในงานบริการในการทำงานในสายอาชีพ ผู้เรียนที่เรียนระบบนี้ เขาจะได้งานตั้งแต่ยังไม่จบการศึกษา หมายความว่าระหว่างเรียนเขาต้องออกไปฝึกอาชีพ เตรียมเข้าทำงานในประกอบการครึ่งหลักสูตร ระหว่างที่ฝึกนั้นนะครับ เมื่อเขาผ่านงานผ่านการทดสอบจากบริษัท บริษัทก็จะยอมรับในตัวผู้เรียน และบริษัทก็จะมีความเชื่อมั่นนะครับ ก็จะจองตัวเด็กไว้ จากการศึกษาแบบนี้ก็จะให้ผู้เรียนนั้น นะครับ ได้งานก่อนจบ
นักเรียนทุกคนนะคะว่า ถ้าเกิดคิดว่าเราอยากจะมีประสบการณ์พร้อมกับความรู้ไปในเวลา 3 ปี ในเวลาเดียวกันที่เราได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ ก็เข้ามาเรียนที่การอาชีพพุทธมณฑลดูค่ะ แล้วคุณจะได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นอกจากการจัดการหลักสูตรที่จะสร้างคนให้เหมาะกับงานแล้ว การจัดการพื้นที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลให้ความสำคัญและใส่ใจเช่นเดียวกัน ในขณะที่คำว่า สร้างงาน สร้างอาชีพ ก็ครอบคลุมถึงคนในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนมีงานทำและสามารถพึ่งตัวเองได้ เป็นโจทย์ใหญ่ที่สำคัญที่วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลได้ดำเนินการขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน
ในฐานะที่เป็นชาวบ้านก็คือ เวลา ช่วงเทศกาลก็ทางวิไลจะไปออกบูธเพื่อจะซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าให้แก่ชาวบ้าน ในช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลวิไลก็สามารถชาวบ้านสามารถที่จะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมในวิไลได้ด้วยค่ะฟรีด้วยค่ะ แล้วก็วิไลการอาชีพยังส่งเสริมให้ชาวบ้าน มีอาชีพเป็นของตนเองโดยเดิมที มีการจัดกิจกรรมทำดอกไม้แห้ง เรียนรู้การจัดดอกไม้แห้งค่ะทุกวันนี้มีจำนวนคนที่มาเรียนรู้ประมาณ50คนแล้วก็ได้จบการศึกษาออกไป โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทางวิทยาลัยออกค่าวัสดุอุปกรณ์ให้ทั้งหมดแล้วก็มีอาหาร เลี้ยงในเวลาที่เรามาฝึกอบรมเป็นระยะเวลา10วันมีประกาศนียบัตรให้เราด้วยแล้วพวกเราจบออกมา ทุกวันนี้สามารถที่จะเอาอาชีพทำดอกไม้นี้ไปประกอบอาชีพได้เลยค่ะในช่วงที่มหาวิทยาลัยไม่โดนจัดรับปริญญา เราก็รวมกลุ่มกัน สามารถทำดอกไม้ไปขายได้ค่ะ
ครับ สงสัยเอาอย่างนี้ก่อนนะครับน่าจะ นี่คือจริงๆยังเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับมันนี่เป็นวิดีโอที่ทำไว้เมื่อปีที่แล้ว นะครับเราเมื่อกี้เห็นไหมลืมไปนิดหนึ่งลืมไปว่าลืมแนะนำคุณครู ที่ยืนอยู่นี้เรามีภาษามือเรามีล่ามนะครับล่ามแนะนำตัวเองลูก ชื่อ
นางสาวนนทรี ศรีมา
นนทรีศรีมา คือคุณครูนะทางบริษัท เด็กๆในของเรา หลังจากที่เราจัดการศึกษามาเราก็พบว่าการเพิ่มปริมาณผู้เรียนหนึ่งเป็นอุปสรรค แล้วเราก็ให้โอกาสคนพิการเข้ามาเรียนวันนี้น้องๆมาเรียนเด็กหูหนวกมาเรียนกับเราจำนวนมากขึ้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ปีละ 30% จาก5คน7คน10กว่าคนปัจจุบัน50กว่าคนครับเกือบ60แล้ว ฉะนั้นน้องๆเหล่านี้เรารับเฉพาะเด็กหูหนวกมาจากทั่วประเทศ มากที่สุดคือทางภาคใต้ ส่วนสงขลาส่วนนครศรีรัฐเทพรัตน์จังหวัดประจวบ เด็กๆเหล่านี้ก็มาเรียนร่วมครับเรียนร่วมกับเพื่อนเราใช้หลักการเรียนร่วมทีนี้การเรียนเราใช้หลักการเรียนระบบทวิภาคีเหมือนกัน เพราะน้องผู้พิการเหล่านี้เป้าของเขาคือเขาเรียนหนังสือคือต้องการได้รับความรู้ต้องการคุณค่าในสังคมวันนี้โรงเรียนโสตศึกษาดูแลเขาถึงม.6 จะไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ลำบาก ไม่มีที่ไหน น้อยนักที่จะเปิดรับด้วยข้ออุปสรรคของภาษา เราหนึ่งโรงที่จะเอาเข้ามายืนบนสังคมคือทำอย่างไรก็มีงานทำไม่ได้ เราก็เลยให้เขามาเรียนทวิภาคีแล้วได้รับประสบความสำเร็จครับวันนี้เด็กก็มาเพิ่มขึ้น ฉะนั้นเพื่อยืนยันว่าทวิภาคีมันดีอย่างไร นะผมจะให้ดูวิดีโอชุดที่2เป็นวิดีโอของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาซึ่งก็ทำไว้รายละเอียดวันนี้นอกจากเด็กจะได้เห็นว่าตัวเองได้อะไรโรงเรียนจะได้อะไรบริษัทจะได้อะไรนะครับ
จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พบว่า
เดี๋ยวตัวเดิมโทษทีมันเผอิญเสียงคนภาคผมดูแล้วมันเจ้ามันเป็นคนเดียวกับมาทำให้เรากับทำให้อาชีวะผมจำเสียงลองดูเทียบเสียงนี้เป็นวิดีโอชุดหลังเราไม่ได้ทำแต่ ส่วนกลางก็ทำปรากฏจำเสียงได้ ยังไม่แน่ใจในชุดนี้เปล่า อาจจะคนละชุด
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา คือหน่วยงานที่ดำเนินการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 ที่ระบุว่าการจัดการอาชีวศึกษา การฝึกอบรมอาชีพ ให้จัดในสถานศึกษาของรัฐ สถานศึกษาของเอกชน สถานประกอบการ หรือโดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการ ทั้งนี้ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการอาชีวศึกษาและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติการอาชีวศึกษาพุทธศักราช 2551 โดยศูนย์อาชีวศึกษาระบบทวิภาคี สามารถจัดการอาชีวศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพได้ 3 รูปแบบ ดังนี้ 1. การศึกษาในระบบ 2. การจัดการศึกษานอกระบบ 3. การจัดการศึกษาระบบทวิภาคี สำหรับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เป็นการจัดการศึกษาวิชาชีพที่เกิดจากข้อตกลง ระหว่างสถานศึกษาอาชีวศึกษาหรือสถาบันกับสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ และดำเนินการร่วมกันในเรื่อง การจัดการหลักสูตร การเรียนการสอน การจัดการฝึกอาชีพ การวัดและการประเมินผล โดยผู้เรียนจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในสถานศึกษาอาชีวศึกษาหรือสถาบัน เพื่อเรียนในภาคทฤษฎีหรือวิชาพื้นฐาน และเข้าสู่การเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ ดังนั้น การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี จึงเป็นความร่วมมือของสองฝ่าย คือสถานประกอบการและสถานศึกษา อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีมี 3 ระดับคือ 1. ระดับปวช รับผู้สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือม.3 เรียนต่ออาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 3 ปี ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช 2. ระดับปวส รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือม.6 เรียนต่ออาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 2 ปี ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส 3. ระดับปริญญาตรี รับผู้สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส เรียนต่ออาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 2 ปี ได้รับปริญญาตรี สำหรับการสมัครเข้าเป็นผู้เรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี มีขั้นตอนดังนี้ 1. ติดต่อสอบถามสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือฝ่ายบุคคลของสถานประกอบการ ที่มีการร่วมมือจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 2. สมัครเข้าเป็นผู้เรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ในสาขาวิชา สาขางาน และระดับการศึกษาที่ต้องการ 3. ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นผู้เรียน โดยการพิจารณาร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ 4. ลงทะเบียนเรียนเข้าเรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ประโยชน์ของผู้เรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีที่ได้รับนั้นคือ 1. ได้ศึกษาในวิชาชีพที่ต้องการ ได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีและทักษะพื้นฐานในสถานศึกษา และเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ ทำให้มีความรู้และเกิดประสบการณ์ตรงจากการฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการ 2. ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน โดยได้รับเบี้ยเลี้ยงสนับสนุน ซึ่งสามารถสะสมเป็นเงินทุนในการลงทุนหากต้องการเป็นเจ้าของกิจการ หรือสวัสดิการอื่นๆ จากสถานประกอบการ สร้างความภูมิใจและแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง 3. เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับใบประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือใบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หรือปริญญาตรี และได้ใบรับรองการผ่านงานจากสถานประกอบการ เพื่อนำไปสู่การประกอบอาชีพที่ยั่งยืนได้ อาชีพที่
เป็นไงขัดข้องทาง ทีมงาน มัน ตอนนี้เป็นแผ่นหรือเป็นอะไรเนี่ย แก้ไปปัญหาทางวิทยาลัยการอาชีพนะครับ คือวิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอที่ อาชีวศึกษาทำขึ้นมาให้เห็นผลประโยชน์เขาเรียกว่าให้เห็นกระบวนการการจัดการศึกษาในรูปแบบคุณครูครับที่วันนี้อยากทำความเข้าใจกับคุณครูก่อนว่าหรือบริษัททำความเข้าใจว่าหนึ่งในการรูปแบบการศึกษาในอาชีวะเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับ บางบริษัทหลายบริษัทจะตั้งคำถามว่าเด็กต่ำกว่า18ไม่กล้ารับเหตุผลกลัวผิดกฎหมายจริงๆผมก็ยืนยันว่า ไม่ผิดกฎหมายเพราะกฎหมายอาชีวะพรบเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่าเห็นไหมครับตอนต้นบอกว่าเรียนในโรงเรียนในองค์กรในประกอบการก็ได้ ดังนั้น ครูอาชีวะจะมีอย่างนี้ครับครูอาชีวะประกอบด้วยหนึ่งครูที่สอนต่ำกว่าปริญญาตรีปวสเราเรียกว่าครูตามพรบเลยอันที่สองเราเรียกว่าครูวิชาชีพนะครูประเภทนี้ประเภทอีกครูประเภทหนึ่งตามพรบอาชีวศึกษาเหมือนกันก็เรียกว่าครูฝึกนะครูฝึกวันนี้อย่างเทคโนโลยีเฟิร์สเนี่ยเขาท่านพร้อมจะรับเด็กฉะนั้นท่านจะต้องเสนอตัวครูฝึกให้กับวิทยาลัยวิทยาลัยจะแต่งตั้งท่านเป็นครูฝึกเห็นไหมถ้าคุณครูที่สอนคนที่สอนปริญญาตรีเขาเรียกว่าคณาจารย์ ก็เหมือนมหาลัย ฉะนั้นวันนี้คือครูของอาชีวะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวและยังมีครูอีกประเภทหนึ่งคือสอนระยะสั้นอีกนะเรียกว่าครูวิทยากร นะครับผู้มีความรู้มีภูมิรู้ภูมิปัญญาแล้วก็เก่งเรื่องนั้นเราเชิญเข้ามาเป็นครูวิทยากรอีก นะครับนี่คือเห็นครูว่าครูอาชีวะเนี่ยมีหลายประเภทด้วยกันฉะนั้นการจัดการศึกษาของอาชีวะมี3รูปแบบเมื่อกี้เหมือนในวิดีโอในระบบเหมือนกับอาจารย์ที่อาจารย์จัดอยู่มัธยมต้นมัธยมปลาย คือมีเงื่อนไขห่วงเวลาหลักสูตรการวัดประเมินผล กำหนดชัดเจน แต่ของอาชีวะแบบที่2คือนอกระบบเราเรียกว่าระยะสั้นเช่นอยากทำดอกไม้ก็มาเรียนดอกไม้เหมือนพี่ผู้หญิงคนแรกที่ทำดอกไม้เราจัดให้ ไม่เอาความรู้ครับมาเรียน ประเภทที่3ครับวันนี้วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลเราเนี่ย พอเราเห็นว่าเป็นนโยบายสำคัญเราก็ปรับรูปแบบจากเรียนปกติ ในระบบมาเป็นทวิภาคี 100% เด็กๆทุกคนมาลงทะเบียนปั๊บก็เป็นทวิภาคีเลย ดังนั้นเงื่อนไขของทวิภาคีคือต้องเรียนในสถานศึกษาครึ่งหนึ่งหลักครึ่งหลักสูตร แล้วออกไปทำงานจริงอีกครึ่งหลักสูตรนะครับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ตามวิดีโอนะครับทีนี้เรามาดูว่าของการอาชีพพุทธมณฑลเราเนี่ยเราจัดแผนการเรียนหรือการฝึกอย่างไรบ้าง นะครับแผนการฝึกการเรียนอย่างไรบ้างนะครับ มีสาขาอะไรบ้าง คลิกตรงไหนท่าน เปิดเป็นจอได้ยังขึ้นจอยังครับ เอาคลิกไปนะครับมีสาขาอะไรบ้างเราเปิดจากการเรียนการสอน2ประเภทวิชาประเภทแรกคือประเภทวิชาอุตสาหกรรมนะครับมีระดับปวช ปวส ประเภทที่2คือประเภทบริหารธุรกิจหรือพาณิชยกรรมมีปวช ปวส นะครับซึ่งประเภทวิชาทั้งสองเรายังไม่ได้เปิดปริญญา นะครับผมทำความเข้าใจกับคุณครูนิดหนึ่งว่าปัจจุบันอาชีวศึกษาเนี่ยเราเปิดปริญญามาเป็นรุ่นเด็กจบ2รุ่นแล้วนะครับ แต่ยังไม่รับปริญญาจาก นะครับทำไอ้ก็เรียกประสาทปริญญายังไม่ได้ดำเนินการแต่เด็กจบ2รุ่นแล้วรุ่นที่3กำลังรับสมัคร